เมื่อก่อนตาลูกสาวพ่อสวยมากเลยนะ
กลัว หนูกลัว หนูกลัว กลัว หนูกลัว หนูกลัว หนูกลัว
ไม่ร้องไม่ร้อง พ่อทำเบาๆพ่อทำเบาๆ เบาๆนะเบาๆ
ตอนที่น้องเกิดมาคือก็น้อง
มันปกติหรอ
ปกติดีครับไม่เห็นว่าจะมีอาการที่จะเป็นอะไรอะไรประมาณนี้ครับ แต่พอเริ่มที่3 ขวบครับ ก็เริ่มเห็น อาการตรงตาครับ ก็จะมีแวว ที่ตาดำครับ เป็นกลมๆครับ สีขาวๆ เวลากลางคืนหรือเวลาที่แสงเข้าไปในตา เราก็จะมองเห็นว่ามันเป็นแววๆข้างในตาดำ พอเริ่มสัก3 ขวบครึ่งมันก็เริ่มแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น พอใกล้ๆจะ4 ขวบก็เลย คือน้องเขาเริ่มมีอาการที่เจ็บแล้วก็เริ่มบวมครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะอะไรเข้าตาก็เลยพาไปหาหมอครับ
เมื่อก่อนตาลูกสาวพ่อสวยมากเลยนะ
หลังจากนั้นหมอก็บอกว่าน่าจะเป็น เนื้องอกที่ตา อาจจะต้องเสียตาประมาณนี้ พอรู้ว่าตอนนั้นก็อึ้งไปหมดนะครับ ก็ตอนนั้นคือไม่มีตังค์ผมก็เลย ประกาศทางเฟซขอเพื่อนๆนะครับ ให้ช่วย ประมาณนี้เพื่อนๆก็ รวมเงินกันมาแล้วก็ให้พาไปหาหมอที่ เพราะตอนนั้นเขาส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเด็ก หมอบอกว่าอาจจะเป็นมะเร็ง ก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
กลัว หนูกลัว
หมอบอกว่า ไอเชื้อมะเร็งมันลามเข้าไปอยู่ทั้งดวงตาแล้วครับถ้าเกิดไม่เอาออกมันก็จะลามเข้าไปที่ประสาท ส่วนประสาทเพราะมันอยู่ที่ส่วนประสาทตาอะไรเงี้ยครับก็ เขากลัวว่าจะอาจจะลงไปที่กระดูกสันหลังหรืออะไรตอนนั้น ก็คือต้อง เจาะไขสันหลังด้วยแล้วก็ เอาตาออกด้วยซึ่งตอนนั้นน้องเจ็บมากครับข้างที่เห็นอยู่ฝั่งนี้ครับไม่ได้มีดวงตาอยู่
พ่อทำเบาๆพ่อทำเบาๆ เบาๆนะเบาๆ
ต้องแกะออกมาใช่ไหมครับแกะออกมาปุ๊บแล้วก็ คือ
เซ็กนะ
ใช้คอตเติ้ลบัตอันใหญ่ๆที่โรงพยาบาลให้มาครับ
ใช่มันคือ
ล้วงเข้าไปข้างใน ใช่ครับก็เช็ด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 ข้างใน ให้สะอาดนะครับร้องครับตอนแรกร้องมากเลย
ยังหนูจะ
ตอนนี้ก็ เจ็บแล้วก็เจ็บใช่ไหม
สวัสดีค่ะ อันนี้หนูจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ
จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ คิดถึงเพื่อนเหรอคะ
ใช่
อยากไปโรงเรียนยังยิ้มหน่อย ไปกันเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทรมานมากครับก็น้องก็เจ็บคือเราเห็นรูปเคยเห็นน้องนอกจากที่แบบ มีครบทั้งสองข้างใช่ไหมครับแล้วก็ อีกข้างหนึ่งคือมัน ไม่มีอยู่แล้วอ่ะ คิดถึงวันข้างหน้ามากกว่าครับว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไง จะ อยู่ได้ไหมโดยที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง เปรี้ยวฆ่าหันศพ ครั้งใหญ่เสียหายตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ